สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารเรื่องของรับปริญญาบัณฑิตใหม่ทั้งหลายนะฮะ วันนี้มีอัปเดตมาเล็กน้อยนะครับ นั่นคือเรื่องของวันที่นั่นเองนะครับ กำหนดการนะฮะสำหรับการซ้อมย่อยณศูนย์วิทยาบริการแล้วก็ชุมชนสัมพันธ์ มสธนะครับ ทั้ง สิบ ศูนย์เลย ก็จะเริ่มซ้อมย่อยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ ส่วนคนที่ซ้อมย่อยที่มสธนนทบุรีเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นซ้อมย่อยวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม ส่วนวันซ้อมใหญ่ที่ต้องแต่งตัวพิธีการเหมือนการซ้อมซ้อมจริงเลย เหมือนวันจริงเลยนะครับ ก็จะเป็นวันที่ หนึ่ง ถึง สาม มิถุนายนนะฮะ แล้วก็พิธีพระราชทานปริญญาบัตรวันที่ สี่ถึงหก มิถุนายนนะครับณ ตอนนี้ยังไม่มีรายชื่อบัณฑิตออกมานะครับ ผมก็อาจจะต้องติดตามข่าวสารผ่านหน้าเว็บไซต์ของทางมสธเองนะฮะ หลายคนอาจจะแบบกังวล เอ๊ะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ดีเนาะ อะไรมันก็แพง ทุกอย่างมันก็ขึ้นราคาหมดเลยนะครับผม ดังนั้นเรามาพูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายดีกว่านะฮะ สำหรับเรื่องของการรับปริญญานะครับผม อย่างแรกเลยก็คือค่าที่พักค่ากินนั่นแหละนะฮะสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลค่าที่พักค่ากินอาจจะไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะอยู่บ้านอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าคนไหนก็แล้วแต่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะ ก็ต้องมา ช่วงวันซ้อมใหญ่นะครับ ก็คือมาจองโรงแรม แล้วก็เรื่องค่ากินอยู่สามมื้ออีกต่างหากนะฮะ ก็ถือว่าเป็นรายจ่ายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่สองคือค่าแต่งตัวทั้งหลายทั้งหลายนะครับ ผู้ชายไม่เท่าไหร่เนาะ ก็คือทาแป้งใส่เยล ใช้ได้ละนะครับ แต่ว่าถ้าผู้หญิงเวลาก็อาจจะต้องมีเรื่องของค่าแต่งหน้าทำผมสำหรับคนที่จ้างเขาทำนะฮะ สำหรับใครที่แต่งหน้าแต่งผมไม่เป็นนะครับ แต่ถามว่าใครทำเป็นทำเองได้ก็จะประหยัดตรงนี้ด้วยนะครับผม ยังไม่นับรวมเกี่ยวกับ อุปกรณ์แต่งตัวต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหนังที่ต้องเป็นไปตามแบบที่เขากำหนดนะฮะ ห้ามนู่นห้ามนี่ทั้งหลายทั้งหลายนั่นแหละ บางคนอาจจะไม่มีอาจจะต้องมาซื้อใหม่นะครับผม ถ้าอยากจะแนะนำนะฮะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้รองเท้าประเภทนี้เนาะ ก็ลองเดินแถวโลตัสอะบิ๊กซีทั้งหลายแหละ พวกหลักไม่เกินห้าร้อยน่าจะมีอยู่นะฮะ สำหรับรองเท้าผู้ชายนะครับ อย่างที่สามก็คือค่ารูปนะครับ บางคนต้องการรูปรับปริญญาสวยๆเนาะอาจจะต้องจ้างช่างหรือว่าช่างกล้องช่างภาพมาถ่ายตามถ่ายทั้งวันอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนาะโทรศัพท์มือถือมันก็ถ่ายรูปสวยได้เหมือนกันนะฮะก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปได้ก็ประหยัดได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อีกประเภทหนึ่งคือรูปตอนรับปริญญากับรูปถ่ายรวมบัณฑิตนะครับ อันนี้ถ้าหากใครต้องการก็แนะนำให้เลือกเป็นเซตเล็กสุดแล้วกันเนาะเพราะว่าหลายคนอาจจะมาแค่ต้องการเป็นเหมือนรูปประดับบ้านหรือว่าเป็นรูปที่ระลึกก็เสียได้ก็น่าประมาณพันต้นๆได้นะผมจำราคาที่แน่นอนไม่ได้นะครับ อันนี้อาจจะต้องดูในวันซ้อมใหญ่อีกทีนึงเนาะที่เขาจะมีการเปิดให้จองรูปถ่ายนั่นแหละนะครับผม อย่างสุดท้ายก็คือค่ากินเลี้ยงนะฮะแน่นอนว่าถ้าหากว่าเราขนญาติมาจากต่างจังหวัดหรือว่ามีผู้มาร่วมแสดงความยินดีหลายคนเราอาจจะต้องพาเขาไปกินเลี้ยงกินนู่นกินนี่ตามร้านอาหารต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราอาจจะต้อง อืม เหมือนเป็นทดแทนน้ำใจที่เขามาร่วมยินดีกับเรานั่นแหละนะฮะแต่ถามว่าไม่ อยากให้ประหยัดเลยก็คือมาคนเดียวแหละนะครับดูอาจจะมาคนสองคน มาช่วยเก็บของมาช่วยถ่ายลงถ่ายรูปอย่างเงี้ย คนสองคนก็ได้เนาะมันก็จะทำให้เราประหยัดในตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะสำหรับในช่วงที่เศรษฐกิจมันค่อนข้างจะย่ำแย่อย่างนี้นะครับ ก็เอามาฝากกันสำหรับวันนี้สำหรับบัณฑิตใหม่ทุกคนนะขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับ